เอา กระเทียมเริ่มขึ้นแล้วนะ กำลังสวยเลยนะ ขึ้นยังไม่ยาวเท่าไหร่ ปลูกเท่าเดิมสองแปลง ตรงนู้นด้วย กำลังขึ้น สองแปลง ขึ้นหมดแล้วนะ อย่างนั้นเลย กำลัง น่าจะประมาณสองข้อมือ สองข้อมือ สามข้อมือ พันธุ์กระเทียมปลูกง่ายเนาะ และทนหนาวด้วย ลงแต่ก่อนหนาว เนี่ย ลงแต่ก่อนหนาว ถอนหญ้าให้นิดหนึ่ง เนี่ย หญ้าถ้าเขาอยู่ เขาอยู่ เพราะว่าเราพรวนดินเนาะ ก่อนที่เราจะปลูก เราปรับหน้าดิน แต่ว่าหญ้านี่ก็ไม่ได้เอาออกเท่าไหร่หรอก แต่ถ้าอย่างนี้เขาก็จะขึ้นง่ายไง ถอน ก็จะถอนง่ายหน่อยหญ้า เพราะว่า ถึงจะไม่ได้เอาออก แต่ว่าเขาจะถอนง่ายหญ้า ช่วงถ้าเขาขึ้นมาอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้ถอนง่ายอยู่ เนี่ย กำลังขึ้น สวยเลย แล้วกระเทียมเราเก็บพันธุ์ไว้เอง พันธุ์ดีว่างั้นเถอะ ขึ้นดีดี มันก็มีอยู่หรอกที่มันไม่เห็นโผล่ แต่ว่าโผล่สวย อีกอย่างหนึ่งเนี่ย เขาอยู่เงี้ย เห็นไหม เขาอยู่ใต้นั่นอะ ใต้ไอ้เนี่ย เพราะว่าตอนที่เราปลูก มันก็จะประมาณแบบว่า ลมพัดพลาสติกคลุมเขาไว้ เนี่ย เพราะว่าตอนนั้นเขายังไม่ขึ้นเนาะ ตอนที่เราลง ทีนี้มีลมมาก็พัดพลาสติกขึ้นไง มันก็เลยจะคลุมเขาไว้หน่อย เนี่ย อย่างเงี้ย พวกนี้เอาขึ้นนี่ เนี่ย พวกนี้เวลาโตนี่ขึ้น อื้อหือ สุดยอดเลยนะ ไอ้พวกหญ้าเนี่ย นั่นน่ะ ยาวไปเลยนะ ขึ้นหมดแล้ว กระเทียม นี่คือกระเทียม พาชม อย่างอื่นยังไม่มีเลย นี่สวยสวยขึ้นสวยสวย อย่างอื่นยังไม่ค่อยมี มีแต่กระเทียม หอมก็ยังไม่มาเลย หอม เนี่ยตรงเนี้ย ดูซิตรงเนี้ย ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ เนี่ยเห็นไหม ลมมันดึงไอ้นั่นอะ มันก็เลยไปปกคลุมเขา เนี่ย อย่างนี้เลย ไอ้ตัวเนี้ย ดูดิเนี่ย รากเขาเยอะเยอะ เนี่ยตัวเนี้ยถ้าขึ้นมานี่ปกคลุม ชนิดแบบไอ้นี่เลย ตัวเนี้ย เนี่ย ดูดิรากเขาขึ้น ต้องเอาออก เนี่ย สุดยอดเลยถ้าได้ขึ้นน่ะ ยิ่งกว่าหญ้าอีก ไม่รู้เขาเรียกอะไร เราก็ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ย ต้องดึงเขากลับ เพราะว่าไอ้นั่นปกคลุม เนี่ย ลมมันมาพัดเขา ก็เลยเป็นแบบนี้ พาชมเหมือนเดิม มาทางนี้ นี่เลย เอามาปลูก สตรอเบอรี่ เอ้ย ไม่นั่น ไม่ใช่สตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ เนี่ยต้นที่อยู่ของปีที่แล้ว ที่เอามาปลูกเมื่อปีที่แล้ว ดูเปรียบเทียบใส่กัน ประมาณนี้เลย มันยังตัดแต่งไม่ได้ ต้นเขายังใหม่อยู่ แล้วมันก็ยังโอเคอยู่ เนี่ยต้นที่เพิ่งจะเอามาปลูก บลูเบอรี่ พอเท่านี้แล้วน่าจะประมาณกี่ต้นเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม เจ็ดต้น แถวละเจ็ดต้น มีอยู่สามแถว นี่เลยสวยงามมาก เนี่ยมาปลูกเมื่อปีที่แล้ว กำลังจะเห็นเป็นตูมออกมา เนี่ย ไอ้พวกนี้ที่มีใบคือเพิ่งจะเอามาปลูก เนี่ย ดินยังไม่ได้เอานี่เลย นะ บลูเบอร์รี่ชอบกินเนาะ กินเป็นอาหารเช้าทุกวันเลย บลูเบอร์รี่เนี่ย เนี่ยอย่างนี้เลย ตรงนู้น อีกหน่อยก็จะทำตาข่าย ทำเอาเสามาขึ้นแล้วก็เอาตาข่ายใส่ เพราะว่าไม่ใส่ไม่ได้ ไอ้นั่นเยอะ ไอ้ นกเยอะมาก ถึงไอ้นั่นน่ะถึงไม่ได้กินสักทีไง พวกอะไรอะ เชอร์รี่ เพราะว่านกเยอะมาก นกกินหมด เนี่ย นี่นะสวย มันจะมี2,000ตรงเนี้ย จะมี2,000ไอ้พันธุ์ที่เป็นกิ่งก้านอยู่น่ะ คือเขาอยู่นี่อยู่แล้ว มันก็เลยแบบว่าใบร่วงไง ใบร่วงหมด อยู่ข้างนอก แต่พวกที่ซื้อมาใหม่ พวกที่มีใบนี่คือ เขาอยู่ในกรีนเฮาส์ เนี่ยพวกนี้เขาอยู่ในกรีนเฮาส์ มันก็เลยมีใบ ซื้อมาใหม่ อย่างนั้น ไอ้ดินที่ขุดขึ้นมายังไม่ได้ทำความสะอาดออก หินเยอะเยอะ แต่ดินสวย นี่เลย พาชมนะคะ พาชม อย่างนี้เลย เห็นไหม เขากำลังจะขึ้น เดี๋ยวก็จะเป็นดอก อย่างนี้เลย เดี๋ยวก็ขึ้นดอก ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไร <laughs> คลิปทำสวนนี่ไม่มีอะไรคืบหน้าเลย คลิปทำสวนนี่ วิวน้อยน้อยไม่ถึง10วิวเลย เนี่ย คลิปทำสวน ไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่เข้ามากำลังใจเนาะ ไปแล้วเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบายได้จ้ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ที่เข้ามาให้กำลังใจจ้า ไปแล้วนะคะ ทำสวนต่างแดนค่ะ ปลูกผักกินเองเนาะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย